ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะจ๊ะเมื่อนี้เข้ามานี่ค่ะบ้านนั้น บ้านผู้อุปการะคุณ บ้านผู้อุปการะคุณค่ะนะคะเจ้าของธุรกิจ ผู้ใดต้องการความสวยความงามบ่ว่าจะเป็นเซรั่มบ่ว่าจะเป็นแป้งบ่ว่าจะเป็นครีมบ่ว่าจะเป็นใดๆทั้งหมดทั้งมวลค่ะติดต่อนี่ค่ะ ลาน่าค่ะ นี่ ถ้าจะว่าเบิงค่ะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพค่ะ นี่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 เห็นบ่นี่พี่น้อง ใส่ลูกมันดิค่ะ
นั่นดิ
เอามันออกตัวเดียวนึงบอกค่ะ
แมนมันทอกน้อยๆนั่น
แพะค่ะ
แบ้แบ้
แพะภาษาไทยเอิ่นแพะภาษาลาวเอิ่นแบะ
เบ้
นี่ พี่น้อง สาวจงอางว่าสิเลี้ยงอยู่ค่ะแต่ว่าผิดหมอกรรมค่ะ ผิดหมอกรรมเจ้าของนี่แหละค่ะพุ่นลูกมันอยู่ตั้งบุญพี่น้องมันบ่ลงมา
เข้าไปเลยเข้าไปได้ เข้าไปได้เข้าไปด้วย
เขาก็ออกได้สามมือนึง
เจ้าเข้าไปได้ยายจง
โอ้ได้สามมือบ่ค่ะนั่นเอาก็ตัวใหญ่แท้
ใส่เข้าไปเลยยาย
สิมื่นหัวแตก
มันเป็นหยังเข้าไป เออเข้าไปด้วยกัน
นี่ค่ะเจ้าของ
<laughs> บอกว่าจะท่าเลยกัน
เจ้าของเพิ่นค่ะ โอ้ย อืม
บายได้บายได้
มามาลงมาลงมา
ตื่นข่อยแม่มัน ว้ายตัวน้อยนึง
ออกได้สามมือค่ะพี่น้องเป็นตาหักน้องคือกระต่ายนี่
เออ นี่มัน
กินผักเกษตรค่ะ ดีแล้วค่ะ ผักเกษตรอยู่ใส่กระหลายหลายคักหลายในย่ามนี่แต่ว่าลำบากเนี่ยแต่ย่ามแรงค่ะมันเป็นเพีย สาวจงอางอัน มาสิมาเอาคาค่ะสิมาเอาล่ำคาไปตำค่ะสิมาไปตำล่ำคาค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้อุปการะคุณสาวจงอางค่ะ ขาดอิหยังอยากหยัง
ค่ะ
ก็มาเอาอยู่นี่
มะพร้าว
บักพร้าวคา บักม่วงหมากซีดาหมากเขียบหมากเขือหมากแข้งหมากหยังผักหน้าอ่างหยา สวนกล้วยสาวจงอางค่ะถ้าลังเจอกันลักมาแต่พุ่น ลัดมาแต่พุ่น ทางโกบักพร้าวพุ่น หัวกระตื่นค่ะตื่นแล้วก็มาอันมาป่นสะดมแต่แต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ โพดโพคักซา อันนี้คือสวนครัว สวนครัวสำรองสาวจงอางค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะหาไปเลี้ยงสู้ลูกสู้เต้ากินกันมาแต่นี่ค่ะพุ่น แต่ว่าอันช่วงนี้บ่ได้ปลูกบ่ได้อีหยังปานใดเนาะค่ะเพราะว่าอุ้ยนี่แก้วมังกรอุ้ยแก้วมังกรพันธุ์สุกนี่เขียวๆอยู่นี่ เห็นบ่ แก้วมังกรนี่เขียวๆอยู่ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆนะคะเขียวๆอยู่หัวกระซ้ำกำปั่นค่ะมันพันแก่นี่เห็นบ่ นี่ หัวกระซ้ำกำปั่นค่ะนี่
ได้ จะเอาแบบใดน้ำค่ะ
เอากันกึ่งอ่อนกึ่งแก่แหม
จังน้อยจอกสิได้กินม่อนหุ่นม่อน นี่ต้นม่อน
ใส่ต้มไก่พวกนี้เนาะ
อุ้ยม่อนมาก กินม่อนมาก อืม
มาสิมาเอาล่ำคาไปตำค่ะ
เอาจังได
คิดจังไหนจังคิดว่าอยากตำเมียงคา
เอาจังได
เอาเอาต้นอ่อนๆแหม
กูสิเอาเจ้าขางสวนเอาอย่างนี้
นี่นี่นี่เอาต้นนี้สิ นี่
หัวสิ นี่ยังสิบอก
เมียน
เขาจะเอาแก่ๆบ่นะ
บัวแกมันบ่แซ่บ มันแหย่โพด
นั่นจัง
แกมันแหย่โพด
นี่ มาทางนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ จะมาหกเดี๋ยว
อยากตำค่าพี่น้องว่าเป็นคอยสิเป็นเม่นบ่วะ <laughs> เฮ้ยเป็นสันว่า
อันข้อเดี๋ยว มาถึงว่าเสียงหัว
จะว่าหมาเฮา เลยเจนว่าเฮ้ยเพิ่นน่ะว่าว่ามันคอยสิเป็นเม่นบ่เฮ้ยเพิ่นน่ะว่ามันหมายความว่าจั่งใดนี่เอา เฮ้อ ว่ามันคอยสิเป็นเม่นติเฮ้ยเพิ่นน่ะมันหมายความว่าจังได มุเจ้าเชื่อข่อยบ่ว่าข่อยสิเป็นเม่นพี่น้อง
บ่เสีย
ตอบดู ว่ามาเบิ่งกันดู ตอบดีๆเด้อค่ะตอบบ่ดีข่อยสแปม YouTube ช่อง YouTube มุเจ้าเด้ <laughs> เอาเอามนค่ะมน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 มากค่ะ นี่ มาเอาน้ำคาไปตำค่ะ เมียงคาเลือดๆใส่ปลาแดกตอนนัวๆช่ำๆแหมคือสิแบบว่า อืมบะขาม
เดี๋ยวก่อนก็เฮ็ดเองเด้อ
บะขามเปียกเนาะ
หาเสียเขาก็มี
อืมบะขามเปียก เลือดๆช่ำๆแหม
ต่อตอนซ้ำไหน
ปลาแดกตอนสีกบัดนี้โอ้ยตาย ยายาเด้อค่ะผู้อันผู้ว่าท่านปลอดภัย อย่าอยากนำ
ตะไคร้
ใส่ตะไคร่น้ำจากสองสามหัว ย่าเอาหลายตำหลายมันสิบ่เสียตำพ่อเสียดายนี่
แดดออกก็ต้องต่ำ
เอาตำด้วยเหลือนอซาว่าบ่มีงานบ่ได้ไปไสบ่ย่านเด้ บ่มีงานบ่ไปไสมื้อนี้อุ้ยพ่อละล่ะ นี่ได้แล้วพี่น้องนี่ นี่
ก็จะเดี๋ยวมาเห็ดทางมันจะเป็น
นั่น เห็นบ่บานนี้ หากสุขุสุขคนค่ะคิดฮอดสุขุสุขคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆไว้ค่ะ มึงดู อารยะค่ะ มากับมันมาอุ่นว่นคนค่ะ เอาอันนี้อีหยังนี่แค่อีหยังนี่
เที่ยนั่นเนี่ย ตัวยังวะยังก็ลืมซื้อ ยังก็ลืมซื้อเป็นยาไหม ตัวยังก็เลย ไอ้อันไอ้ต้นยังก็ไอ้
โอ้ อุ้ยเสียข่อยขาด
นี่ไหมดาวอินท่าดาวอินครา
โอ้ถั่วดาวอินคา
ใช่
ถั่วดาวอินคา
แมน
ขัว ขัวในมัน
เม็ดก็กินได้ใบก็กินได้ใบต้มน้ำ
สมุนไพรอินคา
ดาวอินครา เบิดเนี่ย ที่ตะยา
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะหากสุขุสุขคนพี่น้องนี่บักเขียคืนบ่บัดนี้
นี่ อืมแต่ก็เหมือนเจ้าตอน
ใส่บักเขียคืนจาก
ปูนอยู่หน้าบ้าน
หน่อย บักขามเปียกเนาะช่ำๆไปแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยมันออกมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันออกมาแล้ว
ตัวน้อย
มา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 
ที่ขี่ย่านแท้หมา มัดไฟมัดไฟ
ละอองดาว อ๋อมันกินใบบักม่วง
กินได้หมด
ละอองดาว เอาเอาเอาตื่น
มันยานหมาตัวอีแป้ง แป้งมาพี่
แม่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  เอาเศร้าเลี้ยงกิริดแล้วบ่
เลี้ยงคือเก่าหน่อยทุกคนเนี่ย
นี่มันห่องอยู่นี่แฮ่แฮ่แฮ่อยู่นี่ ไปเขาคอกมึง พี่ทางพี่เลี้ยงกิริดบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ
พูนพูนในคอกไหม
หงคือคือมืดแท้
ไปมีหัดกบ
โอ้ยพี่
ไปมีหัดกบ
ว่ากูก้อนหนึ่งตัวนี้
แม่งสะดิ่งค่ะหัวก็น้อยๆอยู่หัวก็ใส่เสือเกาะ
แม่จงเขาจะว่าเพิ่งกบไป
หัวก็ใส่เสือเกาะอยู่ น้อยๆอยู่
นี่ว่ายังไง
อีกสิบมือปุ่นจังจีอันนั้น
เดี๋ยวมาเจอรุ่นบุญละจะต้องจะได้กิน
กบใหญ่ไปหั่นจักโตค่ะ
พบกันน้อยๆพ่อกันพ่อกัน
ได้
กบกันน้อยๆ
กินบักนาวค่ะ
โอ้ป้าดโธ่ หลายตัวนี่
นาวของมือดกเด้อ
พุ่นหลายคักเห็นบ่พี่น้อง เอาขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
ยังไงกันล่ะ